สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้มาเรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ มาเริ่มเปิดไพ่กันที่พลังงานความรักทางฝั่งคุณกันก่อนนะคะ เนื้อคู่ Twin Flame ทางฝั่ง Feminine ดวงความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เปิดไพ่ออกมาพลังงานอาจจะสลับฝั่งกันได้นะคะ อัศวินถือเหรียญ หกเหรียญ มีพลังงานของความมั่นคง ขึ้นมาทางฝั่งคุณนะคะ บางคนกำลังจะมีโชคลาภ ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ What to expect บางคนกำลังรอคอยเงินก้อน ไพ่พื้นฐานดวงเป็นเด็กถือไม้นะคะ ไพ่ในอดีตเป็นไพ่เก้าดาบ บางคนในช่วงนี้มีพลังงานที่ไม่ได้ไปโฟกัสกับความเจ็บปวด กับเรื่องราวความเจ็บปวดในชีวิตมากขนาดนั้น กำลังพยายามที่จะไปโฟกัสกับจุดอื่น เด็ก เด็กถือไม้นะคะ พลังงานในลักษณะนี้ค่ะ จะเป็นพลังงานที่ดึงดูดเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เข้ามานะคะ สองถ้วย สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่ The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษ The Wheel ไพ่สรุป มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณในเร็วๆนี้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายความกันนะคะ ก่อนอื่นมาเปิดไพ่พลังงานความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณกันก่อน พลังงานความรู้สึกนึกคิดของเขาเนื้อคู่ Twin Flame ทางฝั่ง Masculine ความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อทางฝั่ง Feminine หกถ้วยดูคิดถึงนะคะ คิดถึงความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาในหัว เด็กถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ สี่เหรียญ มีพลังงานของคนที่ไม่รู้สึกว่าเขากำลัง อยากที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือ มาให้คุณ ในขณะที่เขาอาจจะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา เขาอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น แต่เขารู้สึกว่าอยากให้คุณ ไพ่ในอดีตเป็นไพ่ Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์ ไพ่ในอนาคตอันใกล้ หนึ่งถ้วย มีพลังงานที่ต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาทางฝั่งเขาเป็นราชินีถือเหรียญ ไม่รู้สึกว่าพลังงานทางฝั่งคุณจะมีการพัฒนาในเรื่องของสถานการณ์ทางการเงินของคุณนะคะ มันทำให้พลังงานของคุณดู อยู่ได้โดยไม่มีเขา ไม่จำเป็นต้องง้อเขา สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆเป็นไพ่ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่สิบไม้ ดูมีพลังงานของคนที่กำลังทำงาน อุ้ย ขออภัยค่ะทุกคน ไม่ไม่ไม่หลุด พลังงานทางฝั่งเขาเนี่ยดูทำงาน ทำงานหนักโฟกัสอยู่แต่กับเรื่องของการงาน ทำงานเก็บเงิน เก็บเงินให้ได้เยอะๆ มาดูไพ่ขยายความกัน ไพ่ในอดีตของคุณเป็นไพ่เก้าดาบ บางคนในช่วงก่อนหน้านี้ เครียดกังวลเป็นทุกข์คิดมากนอนไม่หลับนะคะ แปดถ้วย อืม The World บางคนรู้สึกเหมือนพลังงานของคนคนนี้ เป็นความหวังเป็นทุกอย่างในชีวิตคุณพอมีการเดินหันหลังจากกันไป อาจจะทำให้คุณเหมือนจมอยู่กับความทุกข์อยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะหาทางออกไม่ไม่ได้ไม่เจอ ไพ่อัศวินถือเหรียญ บางคนตั้งหลักได้แล้วนะคะในตอนนี้ พลังงานของคุณกำลังจะฟื้นฟูอะค่ะ กลับมาแข็งแรงมั่นคง อืม มีพลังงานที่จะได้ถูกปลดปล่อยจากความทุกข์ความเครียด ทางตัน เป็นอิสระอะค่ะ จะได้ปลดปล่อยตัวเองได้ทำในสิ่งที่ ที่คิดวางแผนที่อยากจะทำไอเดียที่ผุดขึ้นมา ได้ทำอะค่ะ คิดอะไรอยากจะทำอะไรก็จะได้ทำสิ่งนั้น หกเหรียญ เก้าไม้ พลังงานของคุณมีพลังงานของคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นพลังงานของความเป็นแม่ที่ อยากที่จะ provide ให้กับคน คนรอบตัว คนรอบข้าง อยากที่จะดูแล คนในครอบครัว ให้ได้ในหลายๆด้าน แล้วเหมือนเป็นพลังงานที่คุณกลับมาฮึดสู้หรือว่าฟื้นฟูพลังงานตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมารักตัวเอง กลับมามองหาหนทางของตัวเอง ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ What to expect The Hermit ไพ่ของชาวราศีกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออะค่ะ กำลังมองดูชีวิตคุณอยู่ คอยดูแลคุณอยู่ ขออธิษฐานสิ่งดีๆจากเขานะคะ เขาจะให้ อืม เขาเห็นความดีของคุณนะคะ เขาจะคอยส่งความช่วยเหลือมาให้ ไม่ว่าความช่วยเหลือนั้นจะเป็นรูปแบบใดก็ตามที่คุณต้องการที่คุณร้องขอนะคะ คุณขอเขา ไพ่เด็กถือไม้นะคะ คุณจะมีไอเดียใหม่ๆ บางคนจะได้ทำในสิ่งที่เคยวางแผนหรือว่าเคยคิดเคยตั้งใจที่จะทำ เคยอยากที่จะทำ หกถ้วย จะได้รับโอกาสที่จะทำมันนะคะ ทางออกให้กับชีวิต Temperance ไพ่ของชาวราศีธนู The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ The Chariot มีพลังงานที่คนคนนี้ต้องการที่จะกลับเข้ามาเยียวยารักษา ฟื้นฟูความสัมพันธ์ กลับมาเป็น commitment มีพลังงานที่ต้องการที่จะเดินทางกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ในอนาคตอันใกล้ สองเหรียญ บางคนใน ในตอนนี้อาจจะกำลังรู้สึกสับสน ไม่รู้ว่าจะยังรอเขาดีหรือเปล่า หรือว่าจะก้าวต่อไปข้างหน้ากับหนทางที่ ที่เป็นตัวของตัวเอง บางคนรู้สึกว่า รู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากๆ แล้วไม่อยากที่จะ เหมือนจนกลัวว่า วันหนึ่งที่ตัวเองเข้มแข็งมากพอแล้วจะไม่หันหลังกลับมาอีกแล้ว อืม สองถ้วย ความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อืม เรื่องราวของความเจ็บปวดความยากลำบากช่วงเวลาของ ช่วงเวลาที่ผ่านเหมือนวิบากกรรม กำลังจะสิ้นสุดลง The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษคนคนนี้มีพลังงานที่เหมือนเขาต้องการที่จะ ดูแลและปกป้อง มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ มอบความสุขให้กับคุณ ให้คุณได้ใน ในสิ่งที่คุณต้องการทุกอย่างที่คุณต้องการ เขาจะกลับมาค่ะ ต้องการที่จะเริ่ม เริ่มใหม่กับคุณ ไพ่ The Wheel ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ไพ่สรุปของคุณ ไพ่ของ โชคลาภ โชคดีนะคะ โชคดี อืม พลังงานของคุณเหมือนผ่าน จุดที่ เป็นการทำความเข้าใจกับบทเรียน มาแล้วราชินีถือดาบเนี่ย ตื่นรู้แล้ว เข้าใจ เข้าใจตัวเอง เข้าใจคุณค่าของตัวเอง เข้าใจความต้องการ มองเห็นความต้องการของตัวเอง เลือกที่จะ เหมือนเลือกหนทางในอนาคตของตัวเองได้อะค่ะ The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะ กำลังจะเกิดสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ ไม่รู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่าคุณกลัว กลัวว่าใจคุณจะ กลัวว่าจุดหนึ่งคุณจะตัดใจได้จนไม่เหลือเยื่อใยให้กับคนคนนี้แล้ว เพราะณตอนนี้ค่ะเหมือนมีพลังงานที่คุณยัง ยังมีเยื่อใย ในใจลึกๆยังรอคอย เหมือนกลัวใจตัวเอง กลัวว่าตัวเองจะใจแข็ง ใจแข็งพอ เขาจะกลับมานะ เขาเดินทางกลับมา มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ พยายามเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกดีอะค่ะ มาดูพลังงานทางฝั่งเขากัน ไพ่ Strength ในอดีต บางคนมีพลังงานของคนที่เคยตกอยู่ในอำนาจการควบคุมของของใครบางคน ชีวิตเขานะคะ Strength บางคน ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ อาจจะเกิดจากสถานการณ์ของ ความรับผิดชอบ การที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่น หรือบางคนถูก ถูก เขาเรียกว่าอะไร ถูกควบคุมความคิดให้คิดแบบนั้น ให้ทำเพื่อคนอื่น ให้ทำเพื่อ เหมือนไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอะค่ะ หกถ้วย อืม เหมือนสถานการณ์มันเป็นเหมือน เขาไม่สามารถบอกความต้องการที่แท้จริงของตัวเองให้คนรอบตัวของเขารับรู้ได้อะค่ะ เขาต้องเก็บความรู้สึกความคิดถึงพลังงานที่โหยหาคุณ ต้องการ ต้องการที่จะคบกับคุณ ต้องการที่จะกลับมาแก้ไขความสัมพันธ์เนี่ย ความรู้สึกตรงนี้อะค่ะ เขาไม่สามารถเปิดเผยให้ ให้คนรอบตัวเขารับรู้ได้ เขาพยายามเหมือนเป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่าเขากำลังพยายามเพื่อเพื่อคุณเพื่ออนาคตของความสัมพันธ์นี้ อืมเนี่ยเหมือนเขาจะสู้ อยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งบางคนในช่วงนี้กำลังรอคอย เงินก้อนเจ็ดเหรียญ หรือรอคอยจังหวะเวลาที่จะ ติดต่อเข้ามา เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ความคาดหวังของเขาเป็นราชาถือเหรียญไม่รู้สึกว่าเขามีมีเป้าหมายบางอย่างในชีวิตเหมือน ถ้า การงานของถ้าเขาได้เลื่อนตำแหน่ง เขาจะติดต่อมา ถ้าเขาได้รับเงินก้อนที่เขารอคอย เหมือนเขาจะมีความพร้อมเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีความพร้อมและเหมาะสม เหมาะสมและคู่ควร ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นนะคะ เขามีอำนาจในการตัดสินใจกับเรื่องราวต่างๆในชีวิต Justice ไพ่ของชาวราศีตุล เขายังหวงแหนพลังงานของคุณนะคะ เขายังต้องการคุณในชีวิตนะคะ อืม ยังอยากเห็นภาพที่ได้กลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ได้ใช้เวลาร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน อืม เนี่ยต้องการที่จะเอาความรู้สึกดีๆมาให้คุณมาเปิดเผยให้คุณได้รับรู้ อืม The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน เขาจะทำนะคะ ไพ่ในอนาคตอันใกล้ เหมือนเป็นพลังงานที่เขาเหมือนขาดคุณไม่ได้ค่ะ เขาจะเข้ามาบอกคุณ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่ โดยทั่วไปแล้วโดยปกติแล้วอะค่ะ ก่อนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ independent มากๆ เป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ แล้วสิ่งที่เขากลัวค่ะ กลัวว่าคุณจะกลับไปเป็นคนเดิม บางคนพลังงานที่เขาในช่วงเวลาที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นพลังงานที่ เหมือนคุณไม่ได้ ไม่ได้ถูกจีบง่ายๆอะค่ะ อ๋อ ไม่พูดผิด เขาจีบคุณไม่ติดง่ายๆอะค่ะ อืม จากไพ่ที่ขึ้นมาแล้วเป็นพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าเขากลัวว่าคุณจะกลับไปเป็นพลังงานแบบนั้นอีกที่ ไม่สนและไม่แคร์ความรู้สึกเขาชีวิตคุณเดินหน้าต่อไปในทิศทางของคุณ แล้วชีวิตคุณกำลังจะกลับไปเป็นแบบนั้นนะคะ ไปอยู่ใน ในหนทางที่ คุณเลือก คุณเลือกด้วยตัวเองโดยไม่ให้มีใครเข้ามาเป็น ไม่ให้มีใครเข้ามามีอิทธิพลต่อความคิดหรือความรู้สึกของคุณ นี่คือสิ่งที่เขากลัว และสิ่งที่เขากลัวกำลังจะเกิดขึ้น อืม เขากลัวนะคะ เขาเครียด เขาบอกใครไม่ได้เลย เขาพยายามที่จะทำใจเย็นๆ The World ต้องการที่จะเยียวยารักษา เริ่มต้น แชปเตอร์ ใหม่กับคุณ The World ตอนนี้พลังงานฝั่งเขาดู ดูหนัก ดูต้องเจอกับสถานการณ์ที่ต้องแบกรับ ในขณะที่พลังงานทางฝั่งคุณกำลังฟื้นฟูไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เขาต้องแบกรับความคิดเห็น หรือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบบางอย่างจากครอบครัว หรือว่าเป็นในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิต ทางด้านการงานหรือการเงินนะคะ สิบเหรียญ อืม เหมือนพลังงานทางฝั่งเขากำลังต่อสู้อะค่ะ ต่อสู้ดิ้นรน ดู ดูหนัก ดูเหนื่อย มาดูไพ่ข้อความกัน ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้ ข้อความจากเนื้อคู่ Twin Flame ทางฝั่ง Masculine ถึงฝั่ง Feminine เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอก เขาคิดถึงการที่ตื่นขึ้นมา แต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อที่จะไปเจอคุณนะคะ อืม เนี่ยเขาอยากทำหลายสิ่งหลายอย่างร่วมกันกับคุณ เขาอยากสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันกับคุณ ต่อไปเรื่อยๆในอนาคตนะคะ จากไพ่สี่ไม้ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย พฤติกรรมบางอย่างของเขาเหมือนพยายาม เขาพยายามที่จะ ไปโฟกัสกับจุดหนึ่งมากๆ เพื่อที่จะ ให้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดจากการคิดถึงคุณนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกใครไม่ได้นะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ บางครั้งเขาก็รู้สึกเหมือนมันจบลงแล้วจริงๆ เขากลัวนะคะ มันเป็นความกลัวของเขา เขาปฏิเสธคุณไม่ได้เลยนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องการคุณ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายคุณนะคะ แต่เขารู้ว่า เขาทำลงไปแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว เขาฝันถึงการได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ หัวใจของเขาโหยหา เรียกร้องโหยหาแต่คุณนะคะ หัวใจของเขาเจ็บปวด เพราะคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณมากๆเลยเนี่ย ไพ่หกถ้วย ไพ่ใบแรกเลย ดูคิดถึงคุณมากๆเลย ต้องการคุณอยู่ข้างๆ ต้องการคุณในชีวิตมากๆ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย